นายนี่ก็ใจดีกับฉันตลอดเลยนะ อ้ายอร่อยเวอร์อย่ามองคนอื่นนอกจากฉันนะ
Hikaru นายนี่แตกต่างจาก Hikaru นะ
เดี๋ยว นั่นเสียงอะไรนะ
เมื่อเช้านี้ศพถูกพบโดยคุณคูบิทาจินะครับ
แต่ที่นี้มันน่ากลัวมากเลยนะ
เฮ้ย นี่อย่าเข้ามาใกล้ฉันนะ
นั่นมันท่านโอนุกินี่นะ
นายน่ะออกจากป่าแห่งนี้ไม่ได้หรอก แต่ฉันก็รักนายจริงๆนะ
ถึงยังไงซะ Hikaru น่ะได้จากไปแล้ว ถ้าทั้งหมดเป็นเรื่องหลอกลวงแล้วก็ ฉันก็ยังอยากให้เขาอยู่กับฉัน นายน่ะชอบฉันงั้นเหรอ
ชอบสิ โคตรที่จะชอบนายเลย